เป้าหมายของ Co-Payment จึงเป็นการทำให้คนเนี่ยลดการเคลมเล็กๆน้อยๆลงอย่างพวกไข้หวัดท้องเสียซึ่งพวกนี้สามารถรักษาให้หายเองได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลรักษาแพงๆก็ได้และถ้าบริษัทไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองก็จะทำให้เบี้ยประกันเนี่ยถูกลงไปด้วยครับใครที่ยังไม่พอใจกับคำอธิบายนี้เนี่ยลองฟังอันนี้ดูครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมการร่วมจ่ายเนี่ยมันมีสองเงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกหากเคลมโรคเล็กน้อยพวกไข้หวัดท้องเสียเคลมเกินสามครั้งต่อปีกรมธรรม์และมูลค่าการเคลมรวมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันผู้เอาประกันภัยต้องจ่าย Co-Payment สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปถึงตรงนี้อย่าเพิ่งโวยนะครับว่าเป็นหวัดท้องเสียแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้คือ Co-Payment เนี่ยเขาใช้เฉพาะกับผู้ป่วยในหรือก็คือ ไอ พี ดี ผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลเท่านั้นครับในส่วนของที่เป็นผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี คุณยังไปหาหมอตามเกณฑ์เงื่อนไขในประกันของคุณได้อยู่ครับแต่แบบประกันของคุณต้องสามารถเคลม โอ พี ดี ได้นะครับเงื่อนไขที่สองเคลมโรคทั่วไปพวกภูมิแพ้ความดันโลหิตเคลมเกินสามครั้งต่อปีกรมธรรม์และมูลค่าการเคลมรวมเกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันผู้เอาประกันต้องจ่าย Co-Payment สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปครับผมทั้งหมดที่เล่ามาเหมือนว่าเราจะเข้าข้างบริษัทประกันอยู่หน่อยๆใช่ไหมล่ะครับทำไมไม่ช่วยประชาชนตาดำๆที่ต้องจ่ายทั้งขึ้นทั้งล่องบ้างเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันต้องรีบหยุดไอ้ลูปนี้ครับก่อนที่ฟองสบู่เนี่ยมันจะแตกแล้วล้มกันไปทั้งวงการสาธารณสุขครับถ้าไม่มีบริษัทประกันทางโรงพยาบาลเองก็คงจะอยู่ไม่ได้เพราะคนที่เข้ารับการรักษาก็อาจจะจ่ายค่ารักษาไม่ไหวเช่นกันแล้วถ้ามันไปถึงจุดนั้นเนี่ยหมายความว่าโรงพยาบาลต่างๆก็อาจจะต้องเข้าระบบประกันสังคมเพื่อที่จะดึงคนไข้เข้าไปที่โรงพยาบาลกลายเป็นภาระของภาครัฐเพิ่มขึ้นอีก